นักร้องท่านต่อไปนี้ขึ้นคู่เลย แต่คนละเพลงครับ เป็นนักร้องที่เรียกว่าหลายท่านชอบ น่ารักมากนะครับ เสียงตบมือต้อนรับกับน้องโบซุปเปอร์วาเลนไทน์กับน้องแนนซี่ท๊อปไลค์ขึ้นคู่กันเลยคนละหนึ่งเพลงครับ ไปพบกับสองสาววัยรุ่นเลย
สวัสดีค่ะ
เสียข่าวว่ามีปฏิทินด้วยปฏิทินสวยมาก
สวัสดีค่ะ <laughs> ได้หรือยังอา
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้เหรอสองร้อยห้าสิบ
เออ เอามาเลย จะจะไม่ดูตัวเลขเลย
จะดูแต่นางแบบใช่ไหม
ใช่ใช่
ขออนุญาตร้องเพลงนี้เป็นตัวแทนครอบครัวของคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณแล้วกันนะคะขอร้องเพลงนี้ให้กับคุณพ่อนะคะร้องเพลงให้พ่อฟังค่ะจะกี่พอสอพ่อก็ยังเป็นหนึ่งทุกห่วงคำนึงพ่อคือพระเอกในใจภาพพ่องดงามตั้งแต่ลูกจำความได้ไม่มีผู้ชายคนไหนที่รักลูกได้เหมือนพ่อ
เหนื่อยไม่เคยท้อขอให้ครอบครัวอุ่นเป็นหลังคาบุญคุ้มใจปลอดภัยเพียงพอรักมากทุกวันถึงแม้ไม่เคยบอกพ่อในใจลูกคนนี้นอบูชาพ่อทุกเส้นทาง
อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่ออยากจะขอร้องเพลงให้พ่อฟัง
อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่ออยากจะขอร้องเพลงให้พ่อฟัง
เหนื่อยมามากนักลูกอยากเห็นพ่อพักบ้างสิ่งที่พ่อหวังปล่อยวางให้ลูกสานต่อ
จะกี่พอสอพ่อก็ยังเป็นหนึ่งกี่ความคิดถึงกี่รักตอบแทนไม่พอเทิดเหนือดวงใจคือชายที่ชื่อว่าพ่อพระเอกรูปหล่อในใจของลูกตลอดกาล
ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเพชรสุพรรณนะคะแล้วก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวสอนสุพรรณด้วยรักพี่ๆทุกคนอยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้ พ่อ อยากจะขอ ร้องเพลงให้พ่อฟัง
อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอ ร้องเพลงให้พ่อฟัง
เหนื่อยมามากนัก ลูกอยากเห็นพ่อพักบ้าง สิ่งที่พ่อหวัง ปล่อยวางให้ลูกสานต่อ จะกี่พอสอ พ่อก็ยังเป็นหนึ่ง กี่ความคิดถึง กี่รักตอบแทนไม่พอ เธอเหนือดวงใจคือชายที่ชื่อว่าพ่อ พระเอกรูปหล่อในใจของลูกตลอดกาลพระเอกรูปหล่อ ในใจของลูกตลอดกาล ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเป็นกำลังใจเล็กๆนะคะให้กับทั้งสองครอบครัวด้วยละกันซึ่งเป็น บรมครูของพวกเรานะคะแล้วก็เป็นทั้ง เรียกว่ารุ่นลูกเนี่ยเป็นทั้งพี่ๆเป็นทั้งน้องที่เราติดต่อแล้วก็ดูแลกันมาตลอดนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณความรักความเมตตาที่พี่ๆให้กับพวกเราด้วยแล้วกัน แล้วก็รวมถึงคุณพ่อด้วย ตอนที่คุณพ่อยังอยู่ค่ะ
ฝากนิดๆหนู ท่านใดที่ยัง บวชลูกบวชหลาน จะหาทีมงานคุณพ่อไวพจน์ก็ยังมีอยู่นะ
ค่ะ
ทีมงานทำฝันนาคเพชรสุพรรณยังมี
คุณพ่อก็จะไปแหล่ด้วยใช่ไหมคะ <laughs> คุณพี่งง คือทีมงานยังมีอยู่ค่ะลูกหลานสืบสืบทอดกันอยู่ค่ะ
ยังติดต่อได้ยังติดต่อ อ่านะอีกหนึ่งงานเพลงที่จะร้องตอนนี้นะคะเป็นงานเพลงที่คุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณได้บันทึกเสียงไว้กับสังกัดท็อปไลน์มิวสิกของเรา
ใช่ ตอนนั้นคุณพ่อได้อยู่สังกัดท็อปไลน์มิวสิกและเคยบันทึกเพลงนี้ไว้คือเพลงโบรักสีดำ
นะคะ อ่า โบรักสีดำ
จ้ะ วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่ากว่าไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันพิรม
พี่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกผม พี่ผูกบอกให้น้องตามองว่าสวยคำชม น้องอายและหน้าแดงนั่งก้มหลบสายตาคมที่พี่จ้องมอง
งานวันออกพรรษา ผ่านมาสีเนื้อไม่พอง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกตาลืมดอกฟักทอง ไม่หัน มาเลี้ยวเกี่ยวข้องโบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ
เริ่มขมันสัญญาบอกว่าเริ่มขมันและสัญญาบอกว่าออกภาษานั่นแล้วสิขอน้องแต่งงานเพื่อนสุบานสิขอแต่งเป็นหาเอาจนสำเนาสำนวนละมวนหูฟังแล้วเสียงยังแววติดหูน้องอยู่เสียงยังแววติดหูน้องอยู่ข้าสิบอกให้รู้ฮักน้องเสียใจผูกรักไว้ด้วยโบรักสีดำเลยบ่จดบ่จำบ่ใส่ใจชายนั้น
ถึงวันนัดหมายชายมาเลยไม่เห็นหน้าเหมือนว่าความฝันจะมองมุมไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้นมีหนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันไม่อยากพันสายตา
ว่าน้องหญิงที่จริงไม่ใช่หรอกนะ ด้วยใจฉันรักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำมาคำมั่นสัญญาตราบชีวานี้ยังจดจำ
มองดูโบผู้ผมเป็นปมโบสีชมพู แต่โบผูกใจหนู ทำไมเป็นโบสีดำผูกไม่มีทางแก้รักแท้ก็คงไม่จำเพียงครึ่งข้อครึ่งคำของสัญญายังหาไม่เจอ
คนไทเกอร์เมื่อหาวาเวคนไทเกอร์เมื่อหาวาเวถูกใจเด้ยามคิดหอดนาสิไปละทาอยู่ใสนอนบ่ได้ใครรักมากินน้ำตะรินตกหมอนละหมอนนอนเปื่อยเปื่อย
จากเดือนเลื่อนไปเป็นปีสิ้นปีก็ไม่มีความหวังอักษรรักปากผ้าเช็ดหน้าก็ยังรูปหัวใจปากกลางหัวใจผู้ดูช้ำทุกคืน
ของฝากจากเขาให้เราว่ารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่นโบผูกผมผ้าเช็ดหน้าน้องขอส่งคืนเอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน
หักบ่ได้ความเจ็บความซ้ำหักบ่ได้ความเจ็บความซ้ำบ่รักสีดำทำน้องมองมน
ส่งขึ้นคนหลอกพวงให้เกลียงเสียงแววว่าใจดำน้องมันช้ำหักซ้อนต่อใจรักเขาลงคอยหัวใจ กลัว จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็แนนซี่ท็อปไลน์นะคะเจ้าของผลงานเพลงวอลลมฝากรักนะคะวันนี้ก็ ถือว่า <laughs> บางทีไม่พูดเยอะเดี๋ยวน้ำตาไหลนะคะก็ขอบคุณความรักความเมตตาจากพี่ๆแล้วก็ครอบครัวนะคะ เพชรสุพรรณนะคะแล้วก็พี่ๆครอบ
สอนสุพรรณ
สอนสุพรรณด้วยนะคะ
นะ วันนั้นบอกพี่พี่แขกจะให้ร้องเพลงหนูบอกว่าไม่กล้าร้องหนูกลัวร้องไห้แทน
ใช่ค่ะ
วันนี้ร้องให้แล้วนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณที่รักน้องนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองครอบครัวรวมไปถึงน้องข้าวปุ้นด้วยน้องข้าวปุ้นนะคะน้องรักนะพี่โบเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะแล้วก็เราจะนึกถึงพ่อตลอดไปค่ะ
ขอบคุณด้วยค่ะ
ปฏิทินล่ะ
ปฏิทินล่ะ
โอ้ทวงปฏิทิน
เออเราโคเราโฆษณาขาย <laughs> ปฏิทินให้
อันนี้เราไปต่อกันในเฟซบุ๊กได้ ค่ะก็ปฏิทินนะคะสองร้อยห้าสิบบาทคือจำหน่ายแล้วนำเงินไปทำบุญที่วัดตาลเจ็ดช่อ
วัดตาลเจ็ดช่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี้นะคะรายได้ทั้งหมดที่ขายปฏิทินเราจะนำไปเลี้ยงน้องๆเด็กกำพร้าวัดตาลเจ็ดช่อที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
โอ้สาธุ จ้า อ๋อ เอาไปให้พี่ดันธัญธรนะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะได้ค่ะ
เขาชอบ <laughs> จ้า
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
มากเลยจ้าน้องแนนซี่น้องโบกันนะครับ